กราบโอ้โห ไอ้คำว่ากราบนี่แม่งน่าจะเป็น signature ประจำ channel เราแล้วอะเอาเลยครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel E.G.S.X1 นะครับผม และในคลิปนี้นะครับเราจะแจกไฟล์ mod พื้นฐานประจำ channel ของเรานะครับ เห็นหลายๆคนนะครับคอมเมนต์มานะครับบางคนก็ทักเข้ามาในแฟนเพจนะครับว่าพี่ครับไอโปรแกรมมหัศจรรย์นี่มันคือโปรแกรมอะไร พี่ครับพี่ใช้ Creo รุ่นไหน พี่ครับพี่มี skin selector แจกไหมหรือว่ามีไฟล์พื้นฐานแจกไหมนะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็ได้รวบรวมไฟล์ทั้งหมดมาแจกไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมน่าจะทำคลิปนี้ตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่คิดไงว่าจะมีคนชอบ GTA แล้วก็ลง mod GTA เยอะขนาดนี้นะครับตอนนี้เนี่ยนะครับคน Subscribe Channel เราเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผมและผมรู้สึกว่าบางคนเนี่ยเป็นมือใหม่แบบน้องๆหลายๆคนเพิ่งมาเริ่มเล่น GTA หรือว่าแบบเคยเล่น GTA มาแต่ไม่เคยลง mod มาก่อนนะครับบางคนเนี่ยก็พยายามหาไฟล์ mod เพื่อมาลง mod ของ Channel เรานะครับแต่ว่าบางทีอาจจะหาผิดตัว อย่างเช่นว่าอาจจะหา Creo มานะครับแต่เป็น Creo 3 อย่างเงี้ยนะครับอาจจะเป็น Creo 4.0 มันเลยเกิดคำถามที่ว่าทำไม Channel ผมลง mod ลงได้ทำไมน้องๆหลายๆคนลงแล้วบางคนก็ลงไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมก็เลยจะมาแจกไฟล์ mod ที่ผมใช้ในการลงคลิปทั้งหมดนะครับผมคลิปกี่คลิปที่มี mod เนี่ยนะครับผมก็จะใช้ไฟล์จำเป็นพวกนี้ในการลง mod นะครับหลายๆคนถามว่าลง mod หนึ่งเนี่ยต้องใช้อะไรบ้างแน่นอนครับผมมันต้องมี Creo มี Modloader นะครับมี Skin Selector อาจจะมี GGMM ด้วยแล้วก็มีโปรแกรม l i c IMG Editor นะครับหรือโปรแกรมมหัศจรรย์นั่นเองโอเคครับผมแล้วก็ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลดกันตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่าการโหลดไฟล์นั้นมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้คุณผู้ชมดาวน์โหลดไฟล์ที่ผมทิ้งไว้ทางลิงก์ด้านล่างนะครับนั่นก็คือไฟล์นี้นะครับแล้วก็ทำการ Copy ไฟล์นี้นะครับผมเราคลิกลิงก์เข้าไปนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา1เบราว์เซอร์ที่เราจะใช้ดาวน์โหลดนะครับแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผมคลิกไปจะเจอหน้าต่างแบบนี้นะครับผมแล้วทีนี้เรากดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับมันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็จะมีมินิเกมให้เราเล่นนะครับผมให้เราเลือกไฟจราจร บางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะเจอให้เลือกจักรยานบ้างแหละให้เลือกท่อน้ำอะไรอย่างนี้เป็นมินิเกมนะครับแล้วก็กดเล่นไปก็คงจะไม่ยากเกินไปนะครับเด็ก 4-5 ขวบก็น่าจะเล่นได้นะครับผมอันนี้ง่ายๆนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นปริศนาไม่ยากแล้วเราก็กดนี่ฮะ click here to continue นะครับเห็นไหมครับพอเราจิ้มเข้าไปเนี่ยนะครับสีมันจะเริ่มเข้มขึ้นอันนี้มันจางๆนะเราจะรู้เลยว่ามันสามารถคลิกได้แล้วคลิกเข้าไปเด้งโฆษณาแล้วก็ปิดไปนะครับคลิกจนกว่าหน้าต่างนี้จะเปลี่ยนนะครับทีนี้ครับ your link is almost ready ก็คือลิงก์ของคุณเนี่ยพร้อมให้ดาวน์โหลดแล้วรอ 10 วินาทีนะครับผมไม่ต้องไปซีเรียสโฆษณา no virus นะครับเป็นโฆษณาขายของเนาะทีนี้เราก็กด get link นะครับก็จะเด้งโฆษณามาแล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับผมเป็นเว็บโหลดไฟล์ใหม่ของเรานะครับผมมันสามารถฝากไฟล์ได้เยอะดีนะครับผมก็เลยเลือกใช้เว็บไซต์นี้แหละนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลด now ไปเลยนะครับผม กดปุ๊บเด้งโฆษณาปิดไปนะครับ กดจนกว่ามันจะขึ้นหน้าใหม่นะครับ จะมีโฆษณาซ้อนกันเล็กๆ น้อยๆนะครับ ก็เหมือนกับไอเว็บที่เราฝากไฟล์แหละแม่งโฆษณาเด้งเหมือนกันนะครับพอกดดาวน์โหลดเสร็จนะครับ มันจะเป็น pop-up หน้าต่างใช่ไหมเราก็ปิดไปนะครับ เพราะมันเป็นโฆษณานะ เราจะกดจนกว่ามันจะขึ้นแถบดาวน์โหลดด้านล่างนะครับ เห็นไหมนี่ฮะดาวน์โหลดแล้วเรียบร้อยนะครับผมนี่ฮะ Basic File Mod EGS นะครับ อันนี้เนี่ยคือผมมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะ ผมมันเป็นคนสร้างไฟล์ตัวนี้นะครับ แน่นอนก็ต้องมีอยู่ในเครื่องนะครับผมนี่ฮะ มันเลยซ้ำกัน 2 อันเนาะ ทีนี้ครับเราก็ลากไฟล์ตัวนี้มาที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับผม บางคนเนี่ยอาจจะขึ้นโหลดแบบเบราว์เซอร์ บางคนอาจจะขึ้นดาวน์โหลดแบบ IDM นะครับ Internet Download Manager อันนี้เนี่ยนะครับโหลดได้เหมือนกันเต็ม speed ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะโหลดผ่านเบราว์เซอร์ โหลดผ่าน IDM สามารถโหลดได้หมดเลยเต็ม speed ทั้งหมดนะครับนะอ่ะทีนี้เราก็จะได้ไฟล์นี้ครับ ไฟล์นี้มีชื่อว่า Basic File Mod EGS X1 หลายๆ คนบอกพี่ทำไมผมไม่มีวงเล็บ2นะครับ <laughs> อันนี้ไฟล์มันซ้ำกันนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ ผมเป็นคนสร้างไฟล์นี้ก็ต้องมีไฟล์ซ้ำกันเป็นธรรมดาทีนี้เราก็กดแตกไฟล์ออกมานะครับ อันนี้เนี่ยผมอัพไฟล์แบบ WinRAR นะเห็นไหมมันจะเขียนว่าใช้ WinRAR Archive นะครับผมอัพไฟล์ WinRAR สามารถแตกไฟล์ได้ตามปกตินะครับ บางคนแตกไฟล์แตกไม่ได้ อันนั้นมันเป็นไฟล์ zip นะครับ ก็ต้องใช้ 7-Zip แตกไฟล์เนาะหลายๆคน ถ้าเกิดว่าใครแตกไฟล์ไม่ได้ให้ไปโหลดโปรแกรม 7-Zip มาติดตั้งนะครับ ก็จะสามารถแตกไฟล์ได้ตามปกติเนาะอ่ะทีนี้เราก็กด extract to basic file mod ตรงนี้นะ อย่าไปกด extract here นะเว้ย เดี๋ยวไฟล์ทั้งหมดมันจะไหลออกมานะ ให้กดสร้างโฟลเดอร์เอาไว้นะครับ เผื่อไฟล์นั้นมันมีไฟล์เยอะนะครับ เดี๋ยวมันกระจายเต็มหน้าเดสก์ท็อปนี่แย่เลยนะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ extract to basic file นี่ครับ กดไปเลย จะขึ้น enter password นะครับ แล้วก็ใส่ password ที่ผมจะทิ้งไว้ทาง description นะ อย่าลืมอ่าน description ด้วยนะเว้ย description ใน channel เรามีประโยชน์นะ password คือ E.G.S.X1 ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับผม พิมพ์ใหญ่ทั้งหมดแล้วก็ตามด้วยเลข1นะ E.G.S.X1 ไม่มีเว้นวรรคไม่มี space bar อะไรทั้งนั้นนะครับ ทุกอย่างต้องเขียนติดกันหมดนะ ทีนี้เราก็กดโอเคครับ นี่เราก็ได้ไฟล์นี้นะครับผมแตกไฟล์สมบูรณ์แล้วนะครับ basic file mod เรียบร้อยครับ แตกไฟล์ออกมานะครับ จะเจอไฟล์นี้นะครับ นี่น่ารักน่ารักนี้ 17 เมกะไบต์นะครับผม เพราะว่าไฟล์ข้างในถูกบีบอัดมานะครับ นี่ครับผม โอ้โห หน้าตาดูน่าใช้งานเนาะ บอกได้เลยว่าสวยงามมาก เพราะว่าผมได้เรียงไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้เนี่ยผมจะตามท้ายด้วยชื่อช่องผมเสมอนะ เพราะว่าไฟล์พวกนี้เนี่ยผมตามหาและอัปเดตมันเองนะครับผม อันไหนเนี่ยใหม่ล่าสุดเราก็เลือกแบบใหม่ล่าสุดนะครับ ไม่มีอันเก่าไม่มีแบบนานนมนานมาแล้วไม่มีนะครับผมอัปเดตใหม่ทั้งหมดนะ อะไรที่มันมีอัปเดตเนี่ยผมใส่มาในนี้หมดแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปหาโหลดแล้วแหละนะครับน่าจะอยู่ได้อีก 2-3 ปีแหละ คือแบบไม่ต้องหาไฟล์นี้อีก 2-3 ปีนะครับผม ในไฟล์นี้จะประกอบทั้งหมดนะครับ6ไฟล์แถม 1 ไฟล์นะครับผมที่สำคัญเลยคือเรามี Creo 4 อัปเดตนะครับ GGMM IMG Editor Mod Loader Skin Editor 2.1 แล้วก็มีโปรแกรมมหัศจรรย์นะครับผม LCIMG อ่ะทีนี้นะครับเราแถม GGMM ให้ด้วยเผื่อหลายๆ คนอยากจะเอาไปลง mod รถนะครับผมเปลี่ยน mod รถในเกมก็สามารถใช้ GMM ได้นะครับผมแต่จริงๆแล้วมันใช้มหัศจรรย์ก็ได้แหละนะครับแต่ GGMM เนี่ยมันตัดรายละเอียดได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าลงแล้วก็ถ้าเกิดใครไม่อยากจะแต่งรถอะไรมากมายก็โปรแกรมมหัศจรรย์นั่นแหละครับแม่งครอบคลุมทั่วจักรวาลทีนี้ครับก่อนที่เราจะเข้าไฟล์ทั้งหมดเนี่ยเราจะมี Notepad ให้คุณผู้ชมอ่านด้วยนะให้คุณผู้ชมกดอ่านด้วยนะครับคำเตือนสำคัญมากต้องอ่านนะครับไฟล์ทั้งหมดนี้จะมี shortcut ของ YouTube และ Facebook ของผมอยู่นะครับไม่ต้องก๊อปลงไปในตัวเกมนะเผื่อหลายๆคนแบบไม่รู้นะครับเผื่อก๊อปไอ้ YouTube Facebook ลงไปด้วยไม่ต้องก๊อปนะครับผมเพราะว่าไอ้ YouTube Facebook เนี่ยนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็น YouTube ก็คือ Channel ผม Facebook ก็จะเป็น Facebook Fanpage ของผมนะครับเผื่อหลายๆคนอยากจะเข้าไปติดตามข่าวสารอะไรเกี่ยวกับ E.G.S.X1 ก็เข้าไปที่แฟนเพจได้เลยนะจ๊ะอยากจะพูดคุยกับผมโดยตรงนะครับบอกโอ้โหพี่ผมเจอไอ้นู่นไอ้นี่มาสามารถเข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับผมนะสามารถติดต่อโฆษณาได้ด้วยนะสำหรับสปอนเซอร์นะครับผมไฟล์นี้อัปเดตวันที่ 17 เดือน 5 ก็คือวันที่ปล่อยคลิปนี่แหละนะครับพยายามจะปล่อยให้ทันวันที่ 17 แล้วกันไฟล์ทุกไฟล์อัปเดตใหม่ล่าสุดไฟล์ทุกไฟล์ปลอดภัยนะครับต้องวงเล็บว่าปลอดภัยนะเห็นไหมไฟล์ทุกไฟล์ปลอดภัยจากการตรวจสอบผ่าน Windows Defender นะครับแล้วก็โปรแกรม Firewall Windows นะครับปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าไม่มีการเด้งเตือนแอนตี้ไวรัสอะไรทั้งนั้นนะครับไฟล์ทุกไฟล์ปลอดภัยรับรอง 100% ให้เครดิตผมด้วยนะถ้าใครอยากจะแจกต่อแบบไม่ต้องใจดีแบบโอ้ยใจดีว่ามี mod มาแจกโอ้ยก๊อปแม่งเลยไม่ได้นะไม่ได้นะถ้าเกิดใครอยากจะแจกต่อนะครับอย่าลืมให้เครดิต channel ของผมด้วยนะครับวิธีการลงหลายๆคนงงโอ้พี่แล้วอย่างนี้จะลงยังไงเนี่ยมันมีไอคอนมี shortcut อะไรด้วยเนี่ยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการงงสำหรับหลายๆคนผมจะลงให้ดูแล้วกันนะครับว่าตัวเกมของคุณผู้ชมจะต้องมีอะไรบ้างนะซึ่งผมได้เตรียมตัวเกม GTA ไว้แล้วเรียบร้อยด้วยนะครับนี่เลยนะครับ GTA San Andreas อันนี้คือตัวเต็มสำหรับ test ในการลง Cleo ในครั้งนี้นะครับผมนี่คือตัวเต็มนะครับในนี้ก็จะมีไฟล์กี่ประทะไม่รู้แหละนะครับตัวเต็มนะซึ่งวิธีการลงอะไรบ้างเราจะมาดูที่ Cleo 4 ครับว่ามันจะมี shortcut ของ YouTube และ Facebook ของผมอยู่นะเดี๋ยวเราคลิกเข้าไปดูถ้าคุณผู้ชมคลิกเข้าไปที่ shortcut นะ พอคลิกปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งเข้าสู่ Channel ผมทันที แล้วส่วน Facebook นะครับผมพอเราคลิกเข้าไปจะเด้งเข้าสู่ Facebook Fanpage ของผมเลยนะครับสามารถกดติดตามได้ง่ายมากในไฟล์เลยนะขอแค่คุณผู้ชมมีเบราว์เซอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น Google Chrome Opera Internet Explorer อะไรก็ได้ครับเบราว์เซอร์ไหนก็ได้คุณผู้ชมใช้เข้าอินเทอร์เน็ตอะนะครับมันสามารถเข้าได้หมดเลยครอบคลุมมากนะครับแค่นี้นะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมวิธีการลงนะครับถามว่าลงอะไรบ้างสำหรับ Cleo นะครับสำหรับ Cleo เนี่ยลงง่ายๆเลยนะครับให้คุณผู้ชม Copy ไฟล์พวกนี้ลงมานะ 1 2 แล้วข้าม shortcut ไปไม่ต้องเอา shortcut ไปลงนะครับคือลงทั้งหมดยกเว้น shortcut YouTube กับ Facebook อ่ะอันนี้ไม่ต้องลงนะครับให้คุณผู้ชมลากไฟล์พวกนี้ลงมาปุ๊บแล้วกด replace the file in the destination นะครับแค่นี้คุณผู้ชมมี Cleo แล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะลง Mod Loader กันนะครับMod Loader เนี่ยจำเป็นมากนะ Cleo กับ Mod Loader เนี่ยอันเนี้ยสองอันเนี้ยคือต้องมีนะครับไม่ว่าน้องจะใช้ตัวเกมแบบไหนก็ตามจะต้องมี Cleo และ Mod Loader นะครับสองไฟล์เนี้ยคือมี 2 ไฟล์นี้ก็น่าจะจบแล้วแหละนะครับแล้ว copy มา 2 ไฟล์นี้ Cleo Mod Loader วางลงไปเลยนะครับน่าจะหมดแล้วไอ้ส่วน GGMM หรือว่าอะไรเงี้ยไม่ต้องลงก็ได้นะครับเอาไว้ลงทีหลังก็ได้นะครับส่วนใน IMG เนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องลากลงตัวเกมก็ได้นะครับผมเราสามารถเชื่อมกันได้เอา IMG Editor ตัวเนี้ยนะครับแล้วก็เชื่อมไฟล์กับ Mod Loader เราสามารถเชื่อมได้เลยไม่ต้องลากเข้าตัวเกมนะเปิดไฟล์แล้วก็ลิงก์หากันได้แค่นั้นจบนะครับผมไม่ต้องเอาอันนี้ไปลงในตัวเกมนะเนี่ยเราก็เปิดลงได้ตามปกติเลยอันนี้ผมลง BMW S 1000R ไว้นะครับนะของ NRG 500 ก็ลงไว้เรียบร้อยนะครับอันนี้มี mod ม้าด้วยนะลงไว้แล้วนะครับแต่ยังไม่ได้รีวิวแค่นี้ครับสำหรับการลง mod นะครับใน Channel เราเพียงแค่คุณผู้ชมมีไฟล์พื้นฐานพวกนี้พอเวลาผมถามหาให้ลง IMG ให้ลง GGMM ให้ลง Cleo นะครับคุณผู้ชมก็จะอ๋อเรามีไฟล์พื้นฐานแล้วเราเอาในไฟล์พื้นฐานเนี่ยไปใส่ได้เลยแค่นี้เองนะครับคุณผู้ชมก็จะสามารถโหลดไฟล์ได้พร้อมๆผมก็จะได้เล่นได้เหมือนกันแล้วโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ดูมาจนจบครับขอบคุณมากๆครับ